ทำให้เธอบ่นฉันทุกวันไง
เดี๋ยวนะ ผ้าลายนั้นมัน
ใช่ ผ้าห่มที่เธอให้ฉันเป็นของขวัญวันเกิดไง
เธอปล่อยให้ผ้าห่มเน่าขนาดนี้เอามาเพิ่งซักเนี่ยนะ
ก็ตอนเธอให้อ่ะมันมีกลิ่นน้ำหอมเธอติดอยู่ ฉันเลยอยากใช้มันนานแต่ก็นานไปหน่อย เลยเพิ่งเอามาซักอ่ะ
เธอซักเพราะอยากให้ฉันไปห่มด้วยใช่ไหมล่ะ
เปล่าก็แค่ อยากให้มันอุ่น แบบมีเธออยู่ข้างๆเท่านั้นเอง
เอาไปทั้งกระตะกร้าเลย
เอามาเสียงตบมือให้แพนนี่กับคุณก่อน เป็นไง เอาเพื่อนๆคอมเมนต์ก่อน
เอ้า
ได้ยินโทนเสียงไหมที่เขาเลือกมา
<coughs> อะไรใหม่ๆ
ความเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะความ amazing ของการเลือกโทนเสียงมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ ทั้งที่จริงๆแล้วฮุ้งเป็นคนที่แบบมีความเขาเรียกว่า dominance อะคือเป็นคนที่มีความแบบ อย่างนี้มั้ย แบบ
พี่หงมันอย่างนี้เอง
เนื้อมาก อย่างเงี้ยแต่พอเราเลือกให้คนหนึ่งเราเลือกให้คนหนึ่งทุ้มกว่า แล้วเราเลือกให้เขาสูงกว่า แค่พอเราเลือกโทนเฉยๆอะมันทำให้การ take dominant มันเปลี่ยนที่เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่จริงๆแล้วว่าเราพูดก่อนว่าต่ำอะไม่ได้แปลว่า dominant เสมอไปนะคะ สูงมันก็ dominant ได้แต่มันก็มีวิธีของมัน เพราะฉะนั้นเราอยากให้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่หนูได้ explore มากขึ้นจริง